โอเคสวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านนะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านแม่บ้านจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนะคะ <laughs> วันนี้เนาะครอบครัวของเราก็คือจะไปเที่ยวกันนะคะ คลิปนี้จะไปลงใต้กัน
เที่ยวบ่อยมาก
ดูเด็กๆ
โอ้ย
<laughs> น้องโอลิฟินก็คือหลับไปแล้ว หลับแล้วค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันนะคะ เรากำลังจะออกเดินทางนะคะ ตอนนี้เราจะตั้ง GPS ไปที่นครศรีธรรมราชเลยนะคะ แล้วก็เราไม่เคยขับรถลงใต้เหมือนกันนะคะ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะไปถึงกันกี่โมงนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดเหนื่อยนะคะ หรือว่าง่วงนอนก็อาจจะแวะพักก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ นั่นเลยเนาะนครศรีธรรมราชเลยเนาะ โอเค เราหิวข้าวนะคะ เราแวะทานข้าวกันนะคะเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวนะคะ แวะกินก๋วยเตี๋ยวกัน
เอาหมูสับด้วยจานครับ
แม่เอาเกาเหลาค่ะ เกาเหลารวมแล้วกันน้ำตก ได้ไหม
เหลือลูกชิ้นหมูอย่างเดียว
เหลือลูกชิ้นหมูอย่างเดียว เอาเป็นเกาเหลาลูกชิ้นหมูก็ได้ค่ะ พี่จูอะไรลูก
เอาเส้นเล็กลูกชิ้นหมู
เอาแล้วก็เส้นเล็กลูกชิ้นหมูค่ะ มาถึงค่อนข้างดึก ค่อนข้างดึกนะคะ ข้าวเครื่องเขาก็หมดแล้ว โอเคมาแล้วค่ะ ไข่เจียวของโอลิฟินนะลูก <laughs> นี่ค่ะ
เป็นไงลูก
แม่นุ่นคือพ่อบ้านเปิ้ลไอ้อะไรกะเพรา
ไม่เหมือนที่พ่อเนี่ย
มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบเ
หมูสับ
อร่อย
ยบๆอ่ะ
เนี่ยน่าอร่อยนะลูกนะ เดี๋ยวฟินจะกินข้าวก่อนนะครับ เอาซ่อมมาลูกเอาซ่อมนะ นี่ซ่อมมา อย่างนี้
โอ้คุณได้
กินในซ่อมเลยค่ะ <laughs> อร่อยไหม <laughs> เราก็ออกเดินทางกันต่อค่ะเพื่อน อันนี้เป็นสะพานข้าม แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
สะพานข้ามไปแล้วไปสอง
ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะ ทางเข้าวัดเจดีย์ค่ะ ก็จะขายนี่เลย ไก่ เต็ม
หมดเลย
ขายมีแต่ไก่เต็มไปหมดเลยค่ะ
เอาแม่งเป็นลูกเปิ้ล
โอ้นี่ทางเข้าค่ะ ทางเข้าเต็ม
ไก่ทอง
เต็มไปด้วยไก่
ไก่ทองสีเงินแล้วก็สีทองนะครับเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ผสมทองด้วย
โอเค
โอ้ยเป็นดูสิอย่างสวย
รถเยอะ รถเยอะพอสมควรเนาะวันนี้
ครับ
แต่ก็ถือว่า
ไม่เยอะบางตาอยู่
โอ้
บางตา
อ่ะ
วันนี้วันไม่ใช่วันหยุดเนาะ โอ้นู่นไงที่จุดประทัดนู่นกำลังพยายามจุดประทัดเห็นไหมอ๋อ
นู่น
ดูยังมีอีกเยอะเลยไม่ดู
ภูเขา
โอเคครับ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนมีฝนตกนะคะ ปรอยๆนิดนึง
ไปนู่นเลยเหรอเนี่ย
เราจอดรถกันแล้ว จอดรถกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากำลังจะเดินไป ทางเข้า ตรงนี้เป็นทางเข้าค่ะ บรรยากาศก็ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีของเรา ที่เราจะได้
แบทแมนก็มีนี่นั่นไงตรงนั้นน่ะแบทแมนนะพ่อ
เข้าไปไหว้ใกล้ๆ ไปค่ะ ทางไหนคะพ่อ
พ่อครับตรงนั้นแบทแมนน่ะ
ทางนู้นเนาะ
ตรงนั้นก็ถา
ครับลูก
ตรงนั้นมันตัวบินได้ไม่ใช่
มันก็จะมีไก่ม
ไปแล้วก็บินได้
ีผู้คนมาขายลอตเตอรี่เต็ม
ทหารลูกต้นก็มาไม่ได้
ทำอย่างนี้อะไรอ่ะ
เอาฟินถ่ายรูปไหม อันไหนทำก่อน 1 2 3
ตัวละครใหม่ก็มา
ด้านขวามือก็จะเป็นตลาดขายของฝากนะคะ
แต่แถมด้านหลังก็เป็นตลาดขายของฟาร์ม
ไปค่ะ วัดอุณหภูมิกัน เราก็จะ ให้วัดอุณหภูมิ
หนึ่ง TikTok อะไร3 ชั่วโมงแล้วถ่ายทอดสดอยู่
โอ้ยใช่
อืม อืม
อันนี้มันแบทแมน
นี่ค่ะ เขาก็จะมีที่บอกว่าให้เราไปจุดธูปที่ไหน นี่ค่ะ
แต่ของจริงนี่ตัวจริงไหมนี่พอครับ
นี่เป็นทางเข้าค่ะ
กินข้าวไม่ไปไม่ดีก่อน
อ้าวพ่อนี่เปล่า ใช่ปะ ถึงแล้วนะคะ รูปปั้นไอ้ไข่ค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ถ่ายให้แม่หน่อย
คนในบ้านไปนั่ง
ครับ
หลังจากไหว้ไข่เสร็จนะคะเราก็จะไปอันนี้ไปไหนเนี่ยเขาไปไหว้อะไรในนี้ไหว้พระเหรอลูก
ตรงนี้คือห้องน้ำครับ finish ตรงนี้คือห้องน้ำครับแม่
ครับผมห้องน้ำ
แล้วตรงนี้คือทางไปต่อไป ไปกันต่อ แต่เอาดูหน้าเราฝั่งหนึ่ง
วันนี้ดีมากนะคะฮะ
ไม่ดูของฝั่งหนึ่งของเรา
อืม
ดูอลังการไหม
อืม
ผู้ไก่ยักษ์
ไก่ยักษ์โอ้ตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นไก่
ลูกปั้นไก่ยักษ์โอ้โห
ค่ะ
มาดูลูกปั้นไก่ยักษ์กันหน่อย ไปดูแม่ลูกปั้นไก่ยักษ์
นี่ออกไปทางนี้ลูกไปดูข้างหน้านะคะ
ไก่ยักษ์ตัวนึง
นี่ค่ะ
แม่ก็ดูไก่ยักษ์ตัวนึง
ครับ อ๋อตรงนี้เราก็จะมา
เดี๋ยวนะแม่
ทำบุญ
ตัวนี้ตัวอะไรนะ
ครับหืม ทำบุญนะ
ตัวนั้นมันตัวอะไรจำชื่อไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกัน
อะ
ไหว้พระพี่จูเอาหย่อน60ค่ะลูกเนี่ยมีตังค์
เดี๋ยวพ่อมีตังค์
อ๋อพ่อมีอ่ะเดี๋ยวพ่อ อ่ะคนละชุด คนละชุดอ่ะหยิบ คนละชุด
คนที่มีของมานะครับ คนที่มีของมาเดินเลยไปฝั่งนู้นก่อนเลยครับ เอาของไปวางให้เสร็จก่อน
อ๋อ
ถ้าไหว้ขอพรเดี๋ยวค่อยกลับมารับธูปดอกไม้นะครับ ถ้าไหว้แก้บนก็จะไหว้ฝั่งนู้นเลย ดอกไม้กับธูปที่รับไปตรงนี้ไม่นำไปโต๊ะวางของนะครับ
ตรงนี้ค่ะเขาจะมี วางเหรียญเหรอ
การไหว้พระกันนะครับมีการไหว้พระกัน
เนี่ยตามบ่อนน้อยอะก็ตาม แม่ก็ได้อะไรไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวได้
จะเป็นที่วางเหรียญใช่ไหมเหรียญตั้งอย่างเงี้ยเหรอ
แม่มา
ไป
ตั้งข้างนอกตั้งได้ไหมถาม
ไป
แม่ครับถือ
ไป
อย่างนี้ถืออย่างนี้
คืออย่างนี้อ่ะโอเคไป
เด็กเขาเอาเรียน
เราก็ไปไหว้
อืม
มีกาแฟเรียนได้แล้วนะ
อันนี้ ก็จะมีรูปปั้นค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่ได้เลยเนี่ย ไก่ยักษ์
เราก็จะมาไหว้ตรงนี้